วันนี้ผมจะมาพูดถึงเครื่อง Nintendo Switch ของผมเองก็นี่คือ Single Podcast ที่มีชื่อว่าก่อนจะจากกันคุณอยากจะบอกอะไรกับ Nintendo Switch ครับ เร็วๆนี้เนี่ยก็จะมี Direct ของ Nintendo Switch 2 ภายในวันที่ 2 เมษายนที่จะถึงนี้ ก็ด้วยระยะเวลาที่ผมผ่านมากับ Switch เนี่ยค่อนข้าง จะนานพอสมควรน่าจะอยู่ประมาณสัก 7-8 ปีประมาณนี้ มันเป็นเครื่องที่ผมรู้สึกว่าผมอยู่กับมันนานมาก นานกว่าเครื่องเกมทุกเครื่องที่เคยอยู่มา ในตระกูลของเกมพกพานะ พอเรารู้ตัวว่าจะต้องจากกันเนี่ยก็แอบเศร้าๆนิดนึงกับการจากไปของไม่ใช่จากไปตัวผมอย่าเรียกว่าจากไปเลยมันก็ยังอยู่กับผมนี่แหละ แต่ว่าเราอาจจะได้เล่นมันน้อยลง เร็วๆนี้ยิ่งเข้าใกล้จะ Direct ของ Switch 2เนี่ยผมเริ่มรู้สึกเศร้ากับการที่แบบว่าเราเริ่มรู้แล้วว่าเครื่องนี้กำลังจะถึงปลายทางหรือว่าใกล้จะถึงจุดที่ว่ามันไม่ไหวแล้ว กับเกมยุคสมัยใหม่ๆก็เลยว่าอยากจะทำพอดแคสต์ที่พูดถึงเรื่องราวความเป็นมาระหว่างผมกับเครื่อง Switch ว่าแบบในช่วงเวลาที่เราซื้อมันมาเนี่ยเราผ่านอะไรกันด้วยกันมาบ้างวันนี้ก็เลยแบบถือโอกาสมาพูดคุยกับเพื่อนๆหรือเป็น single podcast ที่แบบว่าเอ้ยผมก็อยากจะเล่าประสบการณ์ของผมอะให้ทุกคนฟังว่าเอ้ยผมกับ Switch ตัวนี้มีเรื่องราวอะไรกันมาบ้างก็ถ้าใครมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับ Nintendo Switch ก็สามารถแชร์ไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับโอเคเรามาพูดถึงไลฟ์สไตล์หรือว่าอะไรหลายๆอย่างเกี่ยวกับการเล่นเกมของผมหน่อยละกันผมอะถ้าพูดตามตรงอะผม เป็นคนที่ชอบเล่นเกมพกพามากๆเลยอย่างเช่นทุกวันนี้ถ้าเกิดเราเล่นเกมเนี่ยเราก็จะใช้โทรศัพท์มือถือถูกไหม โทรศัพท์มือถือเนี่ยสำหรับผมแล้วไม่ค่อยโอเคกับการนำมาเล่นเกมเท่าไหร่ไม่รู้ทุกคนเป็นเหมือนผมไหมนะ ผมมาอยู่กับเกมมือถือได้ไม่นานต่อให้เกมนั้นจะเป็นเกมแนวที่ผมชอบเกมแนวที่ผมรักเนื้อเรื่องดีๆภาพสวยๆหาได้ยากมากที่ผมจะเล่นเกมนั้นเป็นระยะเวลานานตอนสมัยตอนนู้นเนี่ยผมก็เล่นเกมพกพาหลากหลายเรื่องหลากหลายเครื่อง <laughs> โอ้ลิ้นพันตลอดเลยหลากหลายเครื่องไม่ว่าจะเป็นเกม Boy Advance DS PSP 3000 แล้วก็ 3DS มันถึงเจนที่โทรศัพท์มันแทบจะมาแทนอะไรหลายๆอย่างได้ในยุคซึ่งตอนนั้นผมอยู่ประมาณปวช 1 หรือปวช 2 ประมาณนี้มันได้ยินข่าวเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องเกมพกพาตอนนั้นผมจำได้ว่า PS Vita ละมั้งครับที่แบบว่าเขาผลิตออกมาแล้วมันน่าจะไม่ได้เป้าหมายตามที่คาดแล้วก็มีข่าวมาว่าเกมพกพามันน่าถึงจุดสิ้นสุดอันนี้ผมไม่มั่นใจข่าวเพราะมันนานมากแล้วแต่ผมเคยเปิดเจอไม่รู้ว่าเป็นการประกาศหรือเป็นข่าวที่ออกมาเป็น fake news หรืออะไรก็แล้วแต่โอ้แต่ตอนที่ผมอ่านข่าวตอนนั้นผมเศร้ามากเลยนะผมคิดว่า Nintendo 3DS อ่ะคือเครื่องพกพาเครื่องสุดท้ายที่ผมจะได้มีมัน แล้วผมก็ยังเก็บไว้อยู่ ตอนนั้นผมก็น่าจะอยู่ประมาณมหาลัยปีหนึ่งหรือเปล่านะ Nintendo Switch ได้ประกาศ โอ้โหแบบตอนนั้นคือความรู้สึกตอนนั้นมันดีใจมากๆครับ ไม่มีอะไรจะพูดเลย ผมดีใจที่ผมจะได้มีเครื่องเกมพกพารุ่นใหม่ แล้วที่สำคัญคือมันไม่ได้แค่พกพาได้อย่างเดียว มันเป็นไฮบริดที่สามารถเล่นบนจอใหญ่ก็ได้ สามารถเล่นเป็นพกพาก็ได้ ซึ่งนอกจากมันจะพกพาได้ไม่พอ จอยมันถอดออกมาเล่นกับเพื่อนได้อีก เฮ้ยแม่งแบบ เนี่ยเครื่องเกมพกพาที่เราอยากได้ เราอยากได้มาก คือแต่ก่อนเราเล่นเกมพกพา เราก็เล่นแค่คนเดียวหรือว่า อันนี้แม่งแยกจอยก็ได้ แบ่งเพื่อนเล่นก็ได้ โอ้มันเป็นอะไรที่สุดยอดสุดๆไปเลยตอนนั้นน่ะ ผมดีใจมากครับ ผมแบบดีใจจนไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ เพราะว่าแบบเราในหัวเราตอนนั้นเราคือคิดว่า 3DS คือเครื่องสุดท้ายของเครื่องเกมพกพาแล้วจริงๆ พอเราได้มันให้ประสบการณ์หลายๆอย่างที่แบบผมรู้สึกมีความสุขมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเก่าๆ อย่าง Mario โปเกมอน อันนี้คือถ้าเรียกแล้วมันคือเพื่อนเก่าที่ผมเล่นเกมพกพาด้วยกันมาตลอดเนาะ Mario โปเกมอน ตอนแรกที่ผมได้เครื่องมาผมก็น่าจะเล่นเกม ทั่วๆไปคล้ายๆกับทุกคนนั่นแหละครับ ก็เปิดมาเกมแรกที่ผมเล่นก็ Mario Odyssey โอ้เป็นเกมที่ยอดเยี่ยมมากเลยสำหรับผมเนี่ย ถ้า คุณถามว่าเกมอะไรที่ดีที่สุดใน Nintendo Switch ผมพูดได้แบบไม่ต้องคิดเลยครับ เกมแรกที่ผมพูดคือ Mario Odyssey แน่นอน มันเป็นเกมที่สนุกมากๆ ความรู้สึกที่ผมได้รับจาก Mario Odyssey มันดีมากๆ ผมเหมือนได้เจอเพื่อนเก่าคนหนึ่งที่แบบโตมาไกลมาก แล้วก็เล่นมันแล้วสนุกมาก มันให้ประสบการณ์กับ Nintendo Switch หลายอย่าง เรื่องของจอย แล้วก็เรื่องของลูกเล่นต่างๆ ในเรื่องของการ motion อะไรมากมาย ทำให้เราแบบโอ้เราสนุกกับ Mario Odyssey มากๆ แล้วผมก็ได้เจอกับ Mario Wonder Mario Luigi Brothership Mario RPG ครับโอ้โหต่อสามแบบนี้ผมรักมากๆ เราก็ได้เจอเพื่อนใหม่ๆเนาะอย่าง Zelda เนี่ยผมก็ภาคที่ผมเล่นจะมี Breath of the Wild แต่ว่าภาคที่ผมชอบที่สุดก็คือ The Legend of Zelda Echo of Wisdom อันนี้เป็นภาคที่สนุกมากๆ ซึ่งก็ได้เล่นมันได้รู้จักมันในจากเครื่อง Nintendo Switch ไอ้เครื่องนี้เนี่ยก็ทำให้ผมทะเลาะกับโปเกมอนด้วย <laughs> ไว้ อยากจะเล่าเรื่องนี้เรื่องของโปเกมอนเนี่ยตอนคลิปของโปเกมอนเต็มๆดีกว่าเนาะตอนนี้กลับมาคืนดีกันแล้วเขาได้นำพาผมเนี่ยไปเจอเพื่อนเก่าที่ชื่อว่าโปเกมอน Mystery Dungeon เป็นเกมที่ผมรักมากๆ ผมเคยไปร่วมพอดแคสต์กับช่อง What Unpack ที่ชื่อว่ารายการ What the Talk คำถามของเขาคือถ้าสมมุติวันพรุ่งนี้ผมจะตายเนี่ย ผมจะเล่นเกมอะไรเป็นเกมสุดท้าย ก็ Pokemon Mystery Dungeon เป็นหนึ่งเกมที่ผมเลือก ผม ว่าถ้าเกิดตายเนี่ยผมจะเล่นเกมนี้แน่นอนเพราะเป็นเกมที่ผมมาผูกพันกับมันแล้วก็รักมันมากๆผมเคยบอกด้วยใช่ไหมว่าแบบแต่ก่อนอะผมอะ เล่น Pokemon Mystery Dungeon ผมได้มิฮิโนราชิ5รอบคือเกมนี้มันจะมีการตอบคำถามว่าแบบเหมือนเกมทายใจคุณตอบคำถามทั้งหมดนี้คะแนนได้เท่าไหร่รวมกันก็จะเป็นแบบเป็นตัวละครตัวไหนในโปเกมอนเพราะว่าไอเนื้อเรื่องของ Pokemon Mystery Dungeon คือการที่เราอิเซไกไปต่างโลกแล้วเราได้รับบทเป็นโปเกมอนผมได้บอกในรายการ What the Talk ว่าผมไม่รู้ตอบอีท่าไหนได้ฮิโนฮาราชิ5รอบแล้วล่าสุดผมเล่นแบบไม่มีเตรียมเลยนะ ผมก็ยังได้เป็นฮิโนฮาราชิในรอบที่6 <laughs> ความจริงนะมันการกลับมาครั้งนี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องเหมือนเดิมตั้งแต่ ไม่จำเป็นต้องเหมือนเดิมทุกครั้งก็ได้เอาตามตรงแต่ก็ไม่เป็นไรครับมันก็ ดูแบบดู happy ดีแล้วก็ได้เล่นเกมอะไรต่างๆมากมายครับอย่างเช่นแบบ Xenoblade หนึ่งเกมที่ชอบมากๆชอบอีกเกมก็เป็น Kirby ก็ชอบ Kirby นี่โตมาด้วยกันเหมือนกันก็เป็นเหมือนพี่ที่เราได้เล่นมันมาก่อนตอนสมัยเกมพกพาผมก็ชอบเล่น Kirby The Dream อะไรนะ Dream Land Kirby Dream Land แล้วก็ Miracle Mirror อะไรพวกเนี้ยก็ชอบ Kirby ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่รักมากๆที่กลับมาเล่นแล้วก็ อันนี้จะเป็นเพื่อนใหม่ก็คือ Metroid เนี่ยก็ผมไม่เคยเล่นมันมาก่อนเครื่องนี้ทำให้ผมหลงรัก Metroid มากๆมันเป็น platformer ที่ผมรู้สึกว่าแม่งสนุกมากๆไม่เคยเล่นเกม platformer สนุกๆแบบนี้มานานแล้วอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่ชอบครับอันนี้คือเกมที่ผมยังหลงเหลืออยู่นะ Nintendo Switch ผมไม่รู้ว่าทุกคนรู้สึกเหมือนผมไหมว่าคือมันเป็นเครื่องที่หลายๆคนน่าจะมีประสบการณ์ร่วมกันกับมันค่อนข้างเยอะ Nintendo Switch เนี่ยมันอาจจะเพราะว่าผ่านเรื่องราวหลายๆอย่างคือผมตอนผมได้เครื่องเนี้ยเราก็เล่นกันไปตามปกติเนาะ จนกระทั่ง มันมีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นก็คือ โควิด ทุกคนน่าจะเจอกันหมดเนาะโควิดเนี่ยต่างคนต่างอยู่บ้านต่างคนต่าง work from home แล้วก็หลายๆคนก็เจอเรื่องราวมากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่แย่เรื่องที่โหดร้ายเรื่องที่เสียใจหรืออะไรต่างๆมากมายเนาะในเหตุการณ์ของโควิดสิ่งหนึ่งที่ ผมได้รับจาก Nintendo Switch ก็คือ community ใหม่ จากเกมที่ชื่อว่า Animal Crossing ถ้าพูดกันแล้วทุกคนแบบใครที่เล่น Nintendo Switch ก็น่าจะรู้สึกเหมือนกันนะเนอะว่า Nintendo Switch แม่งให้สังคมใหม่กับเราผ่านการเล่น Animal Crossing เนื่องจากว่าตอนนั้นน่ะเราล็อกดาวน์เนาะเราไปไหนไม่ได้ แล้วเกมที่ออกมาตอนนั้นก็คือ Animal Crossing พอดีเลย เราก็เล่นการเล่นสนุกสนานในเรื่องของการหา community การหาเฟอร์นิเจอร์การหาปลาการอะไรเงี้ยเพราะเราได้มีการพูดคุยตลอดและที่สำคัญคือมันมีหวยไม่ใช่ใช่ว่าหวยหุ้นดอกกระหล่ำหรือหุ้นหัวหอมหรืออะไรผมจำชื่อไม่ได้เราก็จะแบบมีการถามเลยว่าเฮ้ยใครหุ้นเท่าไหร่เท่าไหร่เราไปซื้อแล้วก็มาขายในราคาที่แพงขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นการมอบประสบการณ์ที่อบอุ่นหัวใจให้เรานะกับเครื่อง Nintendo Switch เครื่องนี้ มันทำให้ผม เอาจริงก็ช่วงโควิดรู้สึกแย่เหมือนกันนะ แต่พอมีเครื่องเนี้ย ทำให้ผมแบบแม่งมีกำลังใจที่ดีในการคิดบวกในการสู้กับสิ่งที่เรียกว่าภัยโลกที่มาของโควิดมากๆเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยม แล้วก็ผมยังจำได้ไม่เคยลืมนะกับประสบการณ์ที่เราได้รับความสุขต่างๆที่ได้จาก Nintendo Switch ในการเล่น Animal Crossing นั่นก็คืออีกหนึ่งเรื่องราวที่เราได้รับจาก Nintendo Switch พูดแล้วก็ผูกพันนะ แล้วก็ทีนี้สิ่งที่ ผมเผชิญต่อจากนั้นก็คือ เหตุการณ์ที่ผมเจออีกเรื่องนึงก็คือพ่อผม เส้นเลือดสมองแตกใช่ครับผมพ่อหลังจากที่คือมันมาราธอนพอสมควรเลยผมเจอโควิดเสร็จแล้วก็ไปทหารกลับมาก็งานได้พักนึงคุณพ่อเส้นเลือดสมองแตกต่อเลยเป็นเหตุการณ์ที่แย่แย่มากครับตั้งแต่เกิดมาในชีวิตเรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องที่แย่ที่สุดที่ผมเคยเจอก็ ทำให้เราเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไร หลายๆอย่างตอนนั้นผมจำได้ว่าพ่อผมเข้าห้อง ICU ทั้งหมด3รอบแต่ละเคสก็วิกฤตหมดเลยก็เลยได้เข้าห้อง ICU ทั้ง3รอบเลยมันทำให้เหตุการณ์นั้นเนี่ยผมรู้สึกไม่อยากทำอะไรเลยมันเป็นความรู้สึกที่แบบแย่แย่มากๆไม่รู้ว่าทุกคนเคยเป็นไหมมันแย่ถึงขนาดที่ว่าทำอะไรก็ไม่มีความสุขการเล่นเกมของผมมันไม่มีความสุขอีกต่อไปผมก็เลิกเล่นเกมไปเลยพักใหญ่มันมีแต่เรื่องให้คิดมีแต่เรื่องให้เราทำมีแต่เรื่องให้เราสู้เพราะว่าช่วงเวลานั้นเนี่ยมันก็เกิดเรื่องราวอะไรมากมายครับผมเหมือนเป็นโรคปราการด่านแรกของครอบครัวที่จะต้องเผชิญกับสิ่งร้ายๆต่างๆที่เข้ามาในครอบครัวเนาะมันก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่า สิ่งต่างๆที่เคยทำแล้วมีความสุขมันหายไปมันอาจจะมีเรื่องอื่นด้วยเพราะว่าตอนที่พ่อผมเส้นเลือดสมองแตกสิ่งที่ผมเห็นแล้วผมทรมานใจที่สุดเลยก็คือคุณแม่ผมกลับมาแล้วผมเห็นคุณแม่ร้องไห้ทุกวันนะแต่แล้วสิ่งต่างๆก็เปลี่ยนไปครับเพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่เกมนี้ออกมาพอดีครับก็คือ Super Mario Wonder ช่วงเวลานั้นเหรอ ผมแค่ตอนที่ผมเห็นเกมเนี้ย ผมอยู่ๆผมก็นึกถึงตอนสมัยที่ผมเล่นเครื่อง Family อ่ะ แต่ก่อนมันจะมีเครื่องเกมเครื่องไทยเครื่องหนึ่งที่ชื่อว่า Family เนาะ หรือเรียกกันว่า FR 202มั้งถ้าผมจำไม่ผิดไม่มั่นใจว่า202หรือ201แต่ว่าคิดว่าน่าจะอยู่ประมาณนี้ ผมเคยเล่นเกมกับคุณแม่สมัยเด็กๆซึ่งเกมนั้นเนี่ยก็คือ Super Mario Bros ส่วนอีกเกมหนึ่งก็คือ Dr. Mario Dr. Mario ผมได้พูดไปใน What Under Talk แล้วเนาะก็ใครอยากรู้เกี่ยวกับความรู้สึกอะไรยังไงกับ Dr. Mario ก็ไปฟังใน What the Talk แล้วกันแต่ผมจะขอพูดถึงแค่ Super Mario Bros เท่านั้นในคลิปนี้ เกมนี้มันเป็นอีกหนึ่งเกมที่ผมเล่นกับคุณแม่ตอนเด็กๆซึ่งมัน ตอนนั้นผมจำได้ว่าคุณแม่เล่นเก่งมากๆครับเล่นเก่งกว่าผมมากถึงแม้เขาจะไปไม่จบเวิลด์หนึ่งก็ตามแต่เขาเล่นเก่งมากเขาเล่นไปได้ไกลกว่าผมพอเกมนี้มันออกนะผมก็แค่ อยากจะ เล่นเกมกับแม่อีกครั้ง อยากจะสนุกกับแม่เหมือนกับ ที่เมื่อก่อนเราเคยเป็น อันนั้นคือความรู้สึกของผมในตอนนั้นนะ ผมเปิดเล่นมันกับแม่ ตอนนั้นกลับมาตอนกลางคืนมั้งผมบอกแม่ว่าแม่เรามาเล่นเกมกันไหม เกมที่เราเคยเล่นตอนนี้มันมีภาคใหม่ออกมา ภาพมันสวยมากๆ แค่แบบ ไม่รู้แม่มีอารมณ์เล่นไหม แต่ลูกแค่อยากเล่นกับแม่ อันนี้คือสิ่งที่ผมพูดกับแม่นะ ก็โอเคครับ มันก็เหมือนฝืนใจเล่นเนาะ ทั้งตัวผมด้วย คุณแม่ด้วย แม่งไม่มีอารมณ์เล่นเกมเลยเว้ย แต่พอได้เปิดเข้าไปในเกมอะ เชื่อไหมเหมือนช่วงเวลานั้นช่วงเวลาหนึ่งอะ ผมกับแม่มีความสุขมากๆครับ เล่นจนแบบ ยิ้มอะ เล่นแล้วยิ้มออกมา หัวเราะออกมาแบบ ไม่ได้รู้สึกเครียด เกี่ยวกับปัญหาตรงนั้นในช่วงขณะหนึ่งเลยอะ ความรู้สึกผมเหมือนมันกลับไปเป็นเด็ก อีกครั้ง คุณแม่ก็น่าจะรู้สึกเหมือนกัน คุณแม่มีความสุขมากกับการเล่น Super Mario Bros. Wonder ทุกครั้งที่ผมชวนคุณแม่เล่นแม่จะเล่นกับผมตลอดไม่เคยปฏิเสธ พอมัน ได้ ความ สุขกลับมาในช่วงระยะเวลาหนึ่งผมก็ เริ่มที่จะกลับมาเล่นเกม มันทำให้ผมรู้ว่า เกมมันก็คือความสุขของเราอย่างหนึ่งเนาะมันเลยทำให้ ผมรู้สึก ผูกพันกับเครื่อง Nintendo Switch มากๆผ่านเรื่องร้ายๆมาได้ก็เลยทำให้ผมรู้สึกดีกับเครื่องนี้ทีนี้มันก็ได้เจอกับอีกเหตุการณ์หนึ่งครับ ทำให้เราเริ่มรู้ว่าเครื่องของเราเนี่ยเครื่องเกมที่เรารักที่สุดอ่ะ มันใกล้ถึงเวลาที่เราจะต้อง จากกันขึ้นไปทุกที จากการเล่นเกมนี้ครับนี่คือเพื่อนใหม่ที่ Nintendo Switch ได้นำทางมาให้ผมรู้จัก ก็คืออาตาริเยยูเมียหรือถ้าเกิดเรียกภาษาไทยก็คือสาวน้อยนักปรุงยาผมไม่เคยเล่นสาวน้อยนักปรุงยา เลยมีเล่นแต่ว่าเล่นนิดหน่อยก็คือไลซ่าเล่นนิดเดียวจริงๆและนี่ก็คือเพื่อนใหม่ที่ผมรู้สึกว่าเริ่มจะสนิทและก็รู้สึกรักด้วยนะจากผ่านเครื่อง Nintendo Switch แต่ว่าการเล่นมัน performance มันก็ อย่างที่ทุกคนรู้กันครับ performance มันไม่ดีเลย ร่วงบ้าง กระตุกบ้างบางทีค้างไปสักพักหนึ่งเลยก็มี จากการเล่นเกมนี้บนเครื่อง Nintendo Switch นะหลายๆคนที่เห็นประสิทธิภาพมันก็น่าจะพูดเป็นเสียงเดียวกันแหละว่าเอ้ย Nintendo Switch ไม่ไหวแล้วเป็นไม่รู้ว่าผมบ้าหรือเปล่าหรือแปลกๆพอผมได้ยินคำนี้แล้วผมรู้สึกเศร้ามันยิ่งตอกย้ำว่าโอเคเนี่ยแหละคือถึงเวลาแล้วใกล้แล้วนะ ใกล้แล้วถึงเวลาที่แบบเราต้องจากกัน ถ้าเรียกตามอายุคนก็คือ มันใกล้จะถึงปลายทางของ Nintendo Switch และนี่คือเส้นทางช่วงสุดท้ายของมันก็รู้สึก เริ่มเศร้าขึ้นเรื่อยๆกับ กับการพูดในเรื่องของ Nintendo Switch ในคลิปนี้นะ ก็ตัวเครื่องนี้ Nintendo Switch เนี่ยผมวิธีการจัดการของผมของ Nintendo Switch ตัวนี้ก็คือผมได้มอบเครื่องนี้ให้คุณแม่ไป ตอนแรกที่ผมซื้อเครื่อง Nintendo Switch มาผมกะจะขายมานะ ตอนแรกนู้นเลยนะ ตอนแรกที่แบบแล้วเราเพิ่งซื้ออ่ะ เรากะแบบเฮ้ยเล่นให้มันนั่นไปใช่ไหมพอเปลี่ยนเจนเราขาย แต่พอผ่านอะไรมาด้วยการเยอะอ่ะผมไม่อยากขายแล้วอ่ะ <laughs> ผมอยากเอาเครื่องนี้ให้แม่เพราะคุณแม่ก็ยังชอบเล่นเกมมาริโอแม่ผมไม่ได้มีความซีเรียสเรื่องเกมใหม่ๆอะไร เกมเครื่องนี้เล่นอะไรได้เขาก็ยังจะเล่นเกมนั้น อะไรแบบนี้ ก็เลยส่งเครื่องนี้ให้คุณแม่ ถ้ามันถึงเวลาที่เครื่องนี้เสีย หรือว่าใช้การไม่ได้ ผมก็ มีการเตรียมการไว้ก็คือผมเว้นช่องตู้โชว์ไว้ช่วงหนึ่งเอาไว้สำหรับโชว์เจ้าเครื่องนี้ แล้วก็อาจจะหาโมเดลที่เกี่ยวกับ Nintendo มาวางรวมกัน ให้มันเป็นตู้ของ Nintendo โดยมีเครื่อง Nintendo Switch เป็นแกนกลางหลัก ก็ถ้าเทียบง่ายๆก็เหมือนจัดหลุมศพให้เขาอะเนาะ <laughs> นี่แหละครับก็คือ เรื่องราวของผมกับ Nintendo Switch ที่ผ่านมาด้วยกันและนั่นก็คือเกมทั้งหมดที่ผมได้เล่นในเครื่อง Nintendo Switch ด้วย ต้องขอโทษด้วยนะว่า Single Podcast นี้อาจจะดูสเปซสปะเนื้อเรื่องเนื้อหาอะไรอาจจะทุกคนฟังแล้วอาจจะไม่ไปทางเดียวกันหรืออะไรเงี้ยก็ขออภัยด้วยเพราะว่า นี่น่าจะเป็นคลิปที่2มาครับที่ผม ได้ไปทำ Single Podcast ก่อนหน้านี้มี Single Podcast หนึ่งก็คือ Digimon Con แต่คิดว่าน่าจะลงทีหลังแล้วแหละน่าจะลงอันนี้ก่อนผมรู้สึกว่าการทำ Single Podcast และการตัดต่อผมมันนานเกินไป ที่จะทำในเรื่องของข่าวก็เลยโอเคเราเลือกที่จะทำเป็น Single Podcast พูดคุยแบบนี้กับเพื่อนๆดีกว่ามาถึงช่วงสุดท้ายแล้ว สิ่งที่อยากจะพูด ก่อนจากกัน ของ Nintendo Switch เครื่องนี้ สำหรับผมกับเครื่อง Nintendo Switch เครื่องนี้สิ่งที่อยากจะพูดกับมันเลยก็คือ มันจะมีคำคำหนึ่งครับ ที่มาจากตัวละครจากเรื่องจูจูสึไคเซ็นเป็นตัวละครที่ผมชอบซึ่งก็คือโทโดอาโออิ คำพูดที่ผม ชอบของเขาก็คือ you are my best friend และนั่นก็คือคำพูดสุดท้ายกับประโยคสุดท้ายที่ผมอยากจะพูดกับเรื่องนี้ก่อนที่จากกันก็คือ you are my best friend ขอบคุณมากๆที่เป็นกำลังสำคัญในการทำให้ผ่านเรื่องร้ายๆไปได้มากมายโอเคครับนี่ก็คือช่วงสุดท้ายของวิดีโอนี้ก็ใคร อยากจะบอกอะไรกับ Nintendo Switch ก่อนจะจากกันก็สามารถพิมพ์ลงไปในคอมเมนต์ได้เลยแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับการทำ Single Podcast ของผมต่อไปด้วยก็วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ไปไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า See you again have a good day นะครับบ๊ายบาย